อันนี้ บรรยากาศการ เก็บมะม่วงไปฝากนะครับ นี่ครับผมต้องขึ้นหลังคานะครับเนี่ย ขึ้นหลังคามาบนบ้านบนร้านเนี่ย นะครับ เจอต้นมะม่วงแก้มแดง ที่ขึ้นมาเก็บให้บนหลังคาเลยนะครับ นะครับ ผู้ที่ได้กินมะม่วงแก้มแดงที่ผมเก็บไปให้นะครับ นะฮะ ผมได้ บุกบั่นปีนหลังคาขึ้นมาเก็บให้เลยนะครับ กินด้วยความ อร่อยอร่อยนะครับ เห็นไหมครับ จะไปฝากต้องถึงขั้นขึ้นมาเด็ดข้างบนนะครับ เพื่อไม่ให้ลูกมันช้ำเห็นไหมครับ ครับ นี่ ฝากด้วยใจนะครับ ไม่ได้คิดเป็นมูลค่า อยาก ให้ทุกคนได้กิน มะม่วง สายพันธุ์โบราณ มะม่วงแก้มแดง อนาคตอาจจะไม่ได้กินสูญพันธุ์ แต่ผมว่าผมจะขยายไว้นะครับขยายไปปลูกหลังบ้านด้วย เผื่อต้นหน้าบ้านโดนโค่น นะครับ ก็เดี๋ยวมีโอกาสจะเอาเข้าไปฝากเพื่อนๆในเมืองนะครับ นอกเมืองนี่เขามีกินกันเยอะ นี่ อันนี้เก็บไปหนึ่งกระถางสีใหญ่ๆ ขายให้ลูกค้าลูกค้าอยากกิน ห้าสิบบาทสามถุงกินแทบไม่หวาดไม่ไหว นี่ครับ เดี๋ยวก็จะไล่เก็บไล่สอยไปนะครับ คนที่อยู่ในเมืองที่ตกหล่นที่ยังไม่ได้ก็เตรียมตัวนะครับเดี๋ยวผมอาจจะ แว้นมอเตอร์ไซค์เอาไปให้กินนะครับ ครับแค่นี้ครับ